พลอยเป็นคนแต่งตัวจัดพอๆกับที่ชอบแต่งบ้าน สนุกทุกครั้งที่ได้จัดนู่นแต่งนี่ ใครๆก็ชมว่าพลอยเลือกของแต่งบ้านเก่ง ดูกิ๊บเก๋แม้ก็ของ Index ทั้งนั้น
ที่แผนก Home Decor พบของแต่งบ้านหลากสไตล์ Index Living Mall มาที่เดียวครบทั้งบ้าน
เยอะจัด
ใครว่าเจี๊ยบเป็นคนหวานๆ เคยเห็นบ้านเจี๊ยบหรือยังคะ อย่างผ้าม่านผ้าปูที่นอนของ Index หวานกว่าเจี๊ยบเยอะ
ที่แผนก Home Textile พบของแต่งบ้านทำจากผ้ามากมาย Index Living Mall มาที่เดียวครบทั้งบ้าน
หวานเจี๊ยบ
เวลาที่เมย์ลงมือทำขนมหรืออาหาร ทุกอย่างต้องถึงรสถึงเครื่องค่ะ เคล็ดลับง่ายๆ จะอร่อยครบเครื่องได้ เครื่องต้องครบก่อน ที่ Index มีครบแน่
ที่แผนก Cookware and Cuisine ครบเครื่องเรื่องอุปกรณ์ครัว Index Living Mall มาที่เดียวครบทั้งบ้าน
ครบจริงค่ะ
โอ้ยเขินจัง บ้านรกมากเลยอะก็วันๆเอกกี้มัวแต่ทำงานนี่ครับ จะเอาเวลาที่ไหนมาดูแล ใช่ไหมฮะ อ้าว ดีนะที่มี Index ช่วยให้การจัดเก็บบ้านเป็นเรื่องเบเบ
ที่แผนก Home Organization ช่วยให้เรื่องจัดบ้านง่ายนิดเดียว Index Living Mall มาที่เดียวครบทั้งบ้าน
เนียบเวอร์